สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ แจ้งข่าวจากสมาคมฌกสอสมนะครับ ข้อมูลณวันที่ 2 มีนาคม 2564 ครับ พี่น้องครับสมาชิกใหม่ในเดือนนี้นะครับ 1,966 คน สมาชิกทั้งหมดนะครับ 848,859 คน นะครับผู้ที่เสียชีวิต 325 ราย เงินสงเคราะห์ที่หัก 162.50 บาทนะครับจะหักในวันที่ 15 มีนาคม 2564 นะครับ เงินสงเคราะห์โดยประมาณนะครับที่ทายาทจะได้รับ 424,429.50 บาท นะครับแล้วก็จะโอนเข้าบัญชีทายาทนะครับที่เอกสารครบถ้วนสมบูรณ์ในวันที่ 19 มีนาคม 2564 ครับ และสมาคมได้จ่ายค่าพวงหรีดและค่าพิธีกรรมตามศาสนา ของสมาชิกที่ถึงแก่ความตาย รายละ 2,000 บาทนะครับรวมจ่าย 325 รายก็เป็นเงินจำนวน 650,000 กว่าบาทนะครับ สำหรับ ค่าพวงหรีดและค่าพิธีกรรมตามศาสนาของสมาชิกที่เสียชีวิตนะครับ เป็นการบริหารจัดการของจังหวัดนะครับรับไปดำเนินการตามบริบทของแต่ละพื้นที่นะครับ หมอชาติก็จึงแจ้งข่าวสาร มายังพี่น้องอสมนะครับที่เป็นสมาชิกฌกสอสมทราบโดยทั่วกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรนะครับอยากให้หมอชาติมาคุยเรื่องอะไรก็ เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับหรือบางท่าน ยังสงสัยว่าสมาชิก ที่เสียชีวิตในแต่ละเดือนนะครับแล้วสมาชิกจะลดลงไปเรื่อยๆจริงหรือไม่นะครับ อันที่จริงแล้วสมาชิกเสียชีวิตในแต่ละเดือนนี้ประมาณ 300 400 ท่านนะครับแต่ว่าสมาชิกเข้าใหม่นะครับเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ที่พี่น้องอสมได้ติดตามรับชมรับฟังและก็เป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ